สนับสนุนโดย Exclusive Journey The best way to fly The great way to travel SK Vogue We Expert Face Skin พบกันที่เซ็นทรัลพระราม 2 เซ็นทรัลพระราม 3 และซีคอนสแควร์
เฮ้ย เขียนได้เห็นลายแทงแล้วมั้ง
เออ ไม่หิวแล้วมึงสั่งมาทำไมวะ
เฮ้ย หิวดิ
กูก็ไม่จริงมั้ง ปกติกูไม่เคยกินข้าวหมดก่อนตัวแดกอย่างมึงไงนะเนี่ย
เอ้า
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าวะ
เฮ้ย เรื่องอะไรไม่มี
เหรอ มันไม่จริงหรอกกูว่า เฮ้ยทำไมมึงมาวะ นี่นั่งเป็นเพื่อนมันเลย มันเหงาไม่กินข้าวแล้วเนี่ย
เฮ้ย ใครเหงามึงจะบ้าเหรอ
หนึ่งไง
ไม่มี
เนี่ยฟอร์มนำฟอร์ม
แม่งกูอิ่มละ
ไปไหนวะ
เอา
เอาไอ้นี่ อะไรของมันวะ กินต่อเลย
แดกต่อเลยกินแล้วมั้ง เต็มแล้วมั้งอ่ะ
ทำไมวันนี้มีแต่คนซึมเศร้าวะ
อะไร
ก็จริงไหมล่ะ แล้วเป็นไรเนี่ย
เปล่านี่
ตลกละ ทั้งมึงทั้งไอ้แฟงอ่ะ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า อ่า ไม่มีก็ไม่มี
มึงเคยรู้สึกอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรสักอย่างไหม อะไรที่มึงคิดว่าถ้าไม่ทำหรือทำในตอนนั้นอ่ะ ก็คงจะดีกว่าเนี้ย
มีดิ กูว่า ใครๆก็คิดอยากย้อนเวลากันทั้งนั้นน่ะ เพราะ ไม่มีใคร ไม่เคยทำความผิดมาก่อน แต่ถ้าเป็นกูนะ กูจะยอมรับความจริง เพราะในตอนนั้นน่ะ สิ่งที่เราทำอ่ะ มันมาจากอารมณ์และความรู้สึก ซึ่งเราก็ไม่คิดหรอกว่า มันจะเกิดอะไรตามมา แต่ว่า กูว่านะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันก็มาจากอารมณ์ แล้วความรู้สึกมันล้วนไม่ใช่เหรอวะ
อืมก็จริงอ่ะ
แต่นั่นมันก็แค่บางส่วนไม่ใช่เหรอ แล้วมึงไปทำอะไรพลาดมาเนี่ย
อ๋อ เปล่ากูแค่ถามดูเฉย
มึงฟังกูนะ อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ มึงก็ยอมรับมันซะ แล้วสิ่งไหนที่มันไม่ได้ทำให้มึงมีความสุขอ่ะ มึงก็ปล่อยมันไปเถอะ แต่มึงอ่ะ ลองมองรอบๆตัวมึงบ้าง เผื่อจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้มึงยิ้ม หรือมีความสุข จนลืมมันไปเลยก็ได้
ๆอืมขอบใจนะเว้ย
ไง มาท้ากูมึงงัดกับกระเทยยังแพ้เลย
ใจเย็นเว้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็น
เอองั้นถ้ากูงัดกับกระเทยชนะมึงต้องเลียไข่กูโอเคป่ะ
ว้ายอย่ามาดูถูกกระเทยนะยะถ้าเกิดเธอแพ้ขึ้นมาแล้ว
ทำไมเธอจะทำไม
ก็จับทำผัวไงล่ะจ๊ะ
เออมาดิ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ท้ากระเทยงัดข้อตุ้นจี้หาย
ไม่ต้องงงต้องงัดมันหรอก มานี่ เอาร่างกายเธอมาถวายฉันดีกว่านะมานี่มา
ว้า
เฮ้ยไอ้บิ๊กมึงเข้ากับสาวๆเยอะเว้ย
ใช่ใช่ชอบเล่นกับพวกผู้หญิง
ก็มันเป็นตุ๊ด
เฮ้ย กูอยากงัดข้ออ่ะไม่ได้งัดข้อมานานละ
เฮ้ยมึงแน่ใจนะเว้ยไอ้นิกมันบ้าพลังนะเว้ย
ใครว่ากูจะงัดข้อไอ้นิก
เอา
ไอ้บอส มางัดข้อกูเปล่า
งัดข้อมันใจก็มึงอะเหรอ เสียเวลา
เฮ้ย ถ้าไม่อยากให้เสียเวลา ก็มางัดเลยดีกว่าเปล่า
แพ้แล้วอย่าผ่านนะเว้ย
ตามนั้นเลย
บอสสู้ๆนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะบอส
แพ้แล้วโก้
ว้ายอยากลองงัดข้อกับบอสดูบ้างจัง
แหม อย่างมึงน่ะไปเล่นผีตะโขนกับไป
เอาปะล่ะอยากโดนตบไหมล่ะคะ
ก็เอาเต้
เอาเต้
สำเนียกร่างตัวเองหน่อยสู้มันได้เหรอดูสารร่างหน่อยสิ
ชนะครั้งเดียว ฟุกว่ะ
แหมงั้นมึงลองอีกรอบปะล่ะ
นั่นดิ
เฮ้ยกูขี้เกียจแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปซื้อของกินดีกว่า
บ้านของเรา
บ้านของเราในแบบของเรา น่าสนใจนะเว้ย เอาดิ มึงวาดรูปเก่งไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิวะ
เอ้า ไม่รู้ได้ไงวะ นี่มึงชอบวาดรูปจริงๆมะเนี่ย
ไม่ใช่แค่ชอบนะเว้ย แต่มันคือตัวกูเลยแหละ
ก็นี่ไง โอกาสมาถึงแล้วนะเว้ย การประกวดเนี่ย มีแค่ปีละครั้ง ถ้าผลงานมึงอะเข้าตาอาจารย์แล้วก็ สามารถใช้เป็นโควต้าไปต่อมหาลัยก็ยังได้
แล้วเราจะแน่ใจได้ไงวะว่าแค่ความสามารถ คุณครูจะสนับสนุนเรา
เอาถ้ามึงพูดอย่างนี้วะ มันก็ต้องแค่นั้นดิ
เดี๋ยวกูคิดดูก่อนแล้วกัน
เอ้า แล้วนี่มึงจะไปไหนเนี่ยกลับบ้านเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไปกูปะ
ไปไหนวะ
เออนะไปปะ เออ ไปดิ
นิว
เอ้ายังไม่กลับอีกเหรอ
เพิ่งมาจากร้านเกมอ่ะนิวล่ะ ทำไมวันนี้ถึงได้มาเรียนคนเดียว
ก็คนที่บ้านน่ะสิบอกว่าจะมารับอ่ะ
อ้าว
แต่ว่าก็ยังเห็นไม่มาสักที ก็ตามที่เห็นนะก็เลยเดินไปเรื่อย
งั้นเดี๋ยวจะไปส่งให้เอาไหม
ๆเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงมาแล้วมั้ง
เฮ้ย แต่ถ้าจะรอนานขนาดนี้ คงไม่มาแล้วมั้ง
อืมต้องมาสิ
อืม
มาละ ฮัลโหลครับ ครับ อ่ะครึ่งชั่วโมงเลยเหรอฮะ อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวนิวกลับกับเพื่อนก็ได้ฮะเดี๋ยวนิวให้เพื่อนไปส่งนะ ครับ โอเค อ๋อเพื่อนห้องเดียวกันนะครับ ครับผม
เชิญเลยครับเดี๋ยวผมอาสาไปส่งเอง
โอ้ย
เร็วรีบขึ้นเร็ว
รบกวนตลอดเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไร คนนั้นเองทั้งนั้น พร้อมยัง
อืม
เฮ้ย เออ
เออ
มึง
แฟรงค์ เออ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวกูกลับเองก็ได้
เฮ้ย กูไม่ได้จะให้มึงกลับเอง
งั้น
ไอ้ติว กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงเป็นอะไรอะ แต่กูไม่อยากให้มึงทำอีกว่ะ
อืม โอเค กู ขอโทษว่ะเมื่อคืน อ่ะ กูขอโทษกูจะไม่ทำอีก มึงโกรธกูเหรอวะ
กูไม่รู้อ่ะ มึง กูว่ากูอยากอยู่คนเดียวอ่ะตอนนี้ เดี๋ยวกูก็ดีขึ้นแหละ
อืม